สวัสดีครับ สวัสดี พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่อง วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมกับงาน งานประกอบงานสร้างนะครับผมก็ผมทำเอง แต่ก็บอกเลยว่า ช่วงนี้ของดรับทำนะครับ เพราะว่าไม่ว่างทำเลยนะครับผมกับงานสร้างนะลำนี้ก็บอกเลยพี่ลูกค้ารอนานมาก รอจนเบื่อนะครับ ก็บอกกันตรงๆเลยนะ ก็ ก็ทำให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันบินดี กับ สมกับการที่รอคอยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สเปคก็เหมือนเหมือนเดิมนะฮะ บินแบตสองก้อนนะครับแล้วก็แบต บี อี ซี หนึ่งก้อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับสเปคที่เคยได้ไปนะครับเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ต่อไว้แล้วนะครับเห็นไหมครับ ต่อปลั๊กไว้แล้วนะฮะ <coughs> นะครับผม รีโมทก็ตัวเดิมนะครับแบบเดิม ฟังก์ชันก็จะใช้อันแบบเดียวกับลำที่ได้ไปนะครับ สาม ดี จี พี เอส Home บิน auto เลขศูนย์เลขแปด Stop Run เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมแปะสติกเกอร์ให้นะครับพอดีรีบไปหน่อย โอเค เราก็ทำการ อ่า พอดี อ่าสวิตช์สวิตช์นะครับอยู่นี่นะครับเดี๋ยวนะครับอ่าเอาแล้วนะเนี่ยนะ เห็นนะโอเคนะ อ่าเปิดสวิตช์นะครับไฟจะขึ้นแบบนี้นะครับ รอสักครู่รอให้เฮดขยับเหมือนลำเหมือนอ่าลำที่แล้วเลย เห็นไหมครับ ขยับเสร็จแล้ว อ่าไปฝั่งนู้น <coughs> แล้วก็เสียบปลั๊ก แบบเดิมนะครับเสียบปลั๊กเหมือนเดิมนะ ก็ แบตเตอรี่ก็แบบนี้เลยให้ไปนะปลั๊ก สายพ่วงก็ ให้ไปเลยนะครับ อ่าโอเค ฟังเสียง speed ขานให้จบ นะครับหลังจากนั้น โหมด จี พี เอส นะครับร้อยขึ้นไฟเขียวตอนนี้ส้มอยู่นะครับ ส้มนะครับ <coughs> อ่าเขียวแล้วมาทดสอบบินกันนะครับ อ่า อ่า เอาเลยเหรอตรงนี้เลยเหรอ เอาท่านี้ โอเค อ่าถอยห่างออกจากฮอประมาณ ห้าหกเก้านะครับถอยไปเลยนะครับ ไฟเขียวแล้วนะครับเดิม หนึ่งสองสามสี่คันเร่งไว้ตรงกลางลั่น รอให้ใบพัด หมุนจนสุดเสียงก่อนนะครับเหมือนกับลำที่แล้วนะครับที่ได้ไปนะฮะฟัง สุดเสียงนะครับเร่งขึ้นไปเกือบหนึ่งขีดนะครับรอสักครู่ครับฮอจะค่อยๆยก สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะ control ง่ายกว่าสเกล สเกลลำนั้นนะครับเพราะว่า น้ำหนักเขามีแค่ canopy หรือหน้ากากแล้วก็ขาสกีแค่นั้นเองนะฮะค่อนข้างจะเบา
มันไปเรียก มันไปเรียกพวกมันมา
อ๋อ เอาไหมล่ะทีนี้รอบใหญ่ลำใหญ่กว่าเดิมนะ
นั่นน่ะ
อ่าถ้าถ้าทะเลาะกับอีกาครับผม ขออภัยด้วยนะฮะ แต่ถ้ามันมันจิกเรามานี่เราเรื่องใหญ่เลยนะฮอเรานี่ หลายหมื่นนะ
มันไปเรียกฝูงมันมาเต็มเลย
นะครับเล่นง่ายกว่าเดิมนะครับหันหางนะครับ เป็นไงครับ สูงขึ้นก็เร่งขึ้นไปครับสูงพอใจคันเร่งไม่ตรงกลางนะครับ มันสุดยอดมากครับผมกับลำนี้นะฮะ เขาเรียก ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับผมเรียกหัวแมงปอครับแบบ สับบ้านๆนะฮะ เดี๋ยวผมบินเดินทางให้ดูนะครับ ผมบินมือผมเองนะครับผมผมบินด้วยมือผมเองนะฮะ เฮ้ยบินมันดีว่ะ ดูดิแหมเทโค้งเทโค้งเทโค้ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนมาวนมาใหม่วนมาใหม่ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ฝูงนี้ใช่ไหม คนละฝูงคนละฝูง อ่า กดแล้วใช่ไหม สวยงามมากนะครับผมกับหัวแมงปอลำนี้นะฮะ ชัวร์จบจบสบายสบายนะครับ นิ่งเหมือนแขวนไว้เลยนะครับ ตัวลำก็ เป็นสีที่แบบมองเห็นได้แบบ เอช ดี เลยนะฮะชัดแจ๋วเลย โอเคแล้วล่ะหนอ แบตยังไม่ทันหมดหรอกเดี๋ยวผมเอาเครื่องลงแล้ว ฟ้าจะมืดแล้ว เอาคันเร่งลงเกือบเกือบขีดนะครับ เกือบขีด ค่อยๆหย่อนตัวลงเหมือนเดิมนะครับ สุดยอดมากครับผมมันเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากกับลำนี้มา
อันเนี้ยแม่แม่อันนั้นแม่สีตาง อันเนี้ยแม่สตาง
โอเค ก็ดึงปลั๊กแบตเตอรี่ตัวหลักออกนะครับเนี่ย ตัวหลักดึงออกเลยทำทำแล้วก็ ปิดสวิตช์ตรงนี้ก็ได้ครับ สวิตช์เนี่ยจะเปิดจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะจะไม่ใช้ก็ได้นะครับเปิดทิ้งไว้แล้วมาดึงปลั๊กตัวนี้ออก ก็ดี นะครับ นะ ดึงปลั๊กตัวนี้ออกก็ดีนะครับเพราะว่าปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดเดี๋ยวสวิตช์มันจะเสียนะครับอันนี้คือ ผลเสียระยะยาวแค่นั้นเองนะครับ ก็คือเปิดทิ้งไว้ก็ได้ครับแล้วก็เสียบปลั๊กอันนี้เอาครับ พอจะใช้ไงก็เสียบปึ๊กอ่าโอเคเหมือนลำ ลำนั้นอะ <laughs>
นึกว่าจะคุยนั่งคุยแบบเมื่อกี้
ก็เสร็จแล้วนะครับกับเฮลิคอปเตอร์ แล้วมันก็หนักแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะมันก็ไม่เหมือนแบบสเกลแบบเต็มลำอ่ะ เดี๋ยวหาเหลี่ยมจับก่อน อืมเป็นไงเล่านี่เอามือมือเดียวได้ไหมไหมเห็นไหมมือเดียวได้มือเดียวได้ นี่นี่ ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับผมก็สเกลเต็มลำน้ำหนักจะเยอะกว่านะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใด
โอ้
โอ้ โหตายขอโทษ ขอโทษเขาจะเปลี่ยนเหลี่ยม
ถ่ายเองนะไปแล้ว
ไอ้มานี่ก่อน <laughs> มาก่อน ขอโทษ
โห อดีไม่ฟาดดัง
เขาเรียกอะไร
ยิ่งไม่มีดังอยู่
จระเข้ฟาดหางใช่ไหมเมื่อกี้นี้
อื้อหือเดี๋ยวจะโดนมาเงกอ่ะ
คอป คอปเตอร์ฟาดหาง <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์เพ็งศรี
ค่ะ
Rc ปากช่อง บินดี <laughs> ช่างภาพหันหนีแล้ว ไอ้เราก็แกว่งช่างภาพก็หนี เป็นเหนื่อย บินดีและง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม โอเคครับผมลำนี้ก็เสร็จแล้ววันจันทร์ส่งส่งให้นะครับ วันจันทร์ส่งให้นะครับ คือเราพยายามแบบหมุนให้ดูแบบทุกสรีระไงแต่ไม่หมุนละวางแล้ว
เออ เออ
โอเค ฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับก็ happy ยินดีมาก
ไม่ happy อะไม่ happy อะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบา
ไม่ happy
ย
จระเข้ฟาดหางใส่กันไม่ happy